การร่างรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันค่ะทำให้สถาบันการเมืองอ่อนแอด้านใดมีข้อไหนบ้างคะ
โอ้
เอาประเด็นแรกก่อนอาจารย์ว่าการร่างรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมันทำให้สถาบันการเมืองอ่อนแอไหม
ไม่ใช่การร่างสิ รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน
ค่ะ
ไม่ใช่การร่าง
รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันทำให้การเมืองอ่อนแอหรือเปล่า
ฉบับปัจจุบัน ไม่ ก็แล้วแต่มอง ถ้าว่ากันตามกฎกติกามันก็พอใช้ได้อยู่
ค่ะ
แต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องของการตรวจสอบเข้มข้นบ้างมันอาจจะมีเรื่องของคือ กฎหมายมันเขียน
ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับคนที่เข้าไปใช้กฎหมายอันนี้ก็อีกอันหนึ่งถูกไหม
ค่ะ
องค์กรอิสระเขามีแนวคิดแบบนี้มันก็อาจจะขัดใจคุณนะเอ้ยทำไมยุบพรรคง่ายจังวะ
ค่ะ
อะไรเงี้ยนายกทำไมปิ้วเดียวไปเลยอะไรเงี้ยใช่ไหมก็อาจจะรู้สึกแบบนั้นได้
ค่ะ อืม
แต่ก็ต้องดูว่าเขาออกแบบมาแบบนี้เลือกตั้งเป็นแบบนี้ พรรคการเมืองตั้งแล้วจะยุบเข้ายุบออกอย่างนี้มันอันนี้มันต้องไปดูพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญประกอบด้วย
ค่ะ
มันไม่ได้คือถ้าหากว่า คือบางคนบอกว่าเอากฎหมายเป็นตัวตั้งพรรคการเมืองจะได้พัฒนาถ้าพรรคการเมืองเขาพัฒนาเนี่ย
ค่ะ
กฎหมายก็ไม่เป็นอุปสรรคนะ
ค่ะ แต่ว่านุ่นเคยได้ยินอาจารย์พูดในรายการเนี่ยแหละว่าการที่เขาร่างกฎหมายเขียนกฎหมายขึ้นมาเนี่ยนะมันก็เพื่อแก้ไขปัญหา
ที่เคยเกิดขึ้นก่อน
ที่เคยเกิดขึ้นเพราะ
ใช่แล้วมันก็สร้างปัญหาใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
แบบนี้เรียกว่าปัญหาใหม่ที่เกิดขึ้นไหมคะ
ก็เกือบ
เกือบเองเหรอ
เอาก็ คือพอใช้กฎหมายปั๊บ
ค่ะ
พอศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยเองเห็นไหม มันก็เป็นผลจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ค่ะ
พอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณีของคุณเศรษฐาแบบนี้ วินิจฉัยกรณียุบพรรคก้าวไกลแบบนี้
ค่ะ
มันก็เกิดผลข้างเคียงอย่างการตั้งครม.รอบนี้ทำไมมันช้าก็เพราะมันมีประเด็นเรื่องจริยธรรมไง เป็นผลจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญถูกไหม
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ก็นี่คือการใช้กฎหมายตีความกฎหมายแบบนี้มันก็
ค่ะ
ด้านหนึ่งมันก็มีบรรทัดฐานอีกด้านมันก็สร้างเงื่อนไขในการจะทำงานได้ลำบากขึ้น
ค่ะ